เปิดโปงหลานฮุนเซนย่องเข้าไทยดิวผู้หลักผู้ใหญ่ไทยขายชาติ ส่งสินค้าไทยให้เขมร ล่าสุดทหารไทยจับสินค้าได้เพียบ มีทั้งหมดตั้งแต่ของกินยันสินค้าแบรนด์เนม ล่าสุดเมื่อวานนี้ 25 สิงหาคม เพจกองทัพบกได้รายงาน ไหนบอกไม่ใช้สินค้าไทย ทหารสกัดจับสินค้าลักลอบส่งเขมร ของกลางเพียบ ทั้งของกินของใช้และแบรนด์เนมเมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา กองกำลังบูรพาอรัญญประเทศ กองร้อยทหารพรานที่ 1204 ชคทพ 12 ม 1030 เข้าลาดตระเวนในพื้นที่บ้านหนองปรือ หมู่ 7 ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หลังได้รับรายงานว่ามีการลักลอบนำสินค้าออกนอกประเทศระหว่างปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้พบชายต้องสงสัย2คนกำลังเข็นรถเข็น2คันที่บรรทุกกระสอบขนาดใหญ่เต็มคัน เมื่อชายต้องสงสัยเห็นเจ้าหน้าที่ก็รีบทิ้งรถเข็นไว้ ก่อนจะวิ่งหนีข้ามคลองน้ำใสไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบสิ่งของในรถเข็นทันทีจากการตรวจสอบพบสินค้าไทยจำนวนมากที่เตรียมลักลอบส่งออกนอกประเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ สินค้าอุปโภคบริโภคได้แก่ ผงชูรสยี่ห้ออายิโนโมโตะ น้ำตาลกรวดมิตรผล ซอสพริกศรีราชา นมข้นหวานยี่ห้อมะลิ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่เป็นสินค้าไทยอีกจำนวนหลายรายการนอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าและเครื่องประดับชุดกีฬาแบรนด์เนม ชุดเดรสและกระโปรงแบรนด์เนม เช่น หลุยส์วีตอง และกุชชี่ เสื้ออาดิดาส เป็นต้น ชุดนอนลายชินจัง ลายดอกไม้ รองเท้าผ้าใบแบรนด์เนม รองเท้าสตรี และฟองน้ำดันทรงหลายแบรนด์ รวมถึงยังมีหลอดบรรจุภัณฑ์และแผงกันท่อไอเสียยามาฮ่าอีกด้วย หลังการตรวจยึดเจ้าหน้าที่ได้นำสิ่งของทั้งหมดไปตรวจสอบอย่างละเอียดที่กองร้อยทหารพรานที่ 1204 ก่อนจะส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรอรัญญประเทศ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป การลักลอบนำสินค้าไทยส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในครั้งนี้ ตอกย้ำให้เห็นถึงแม้ว่าจะมีการประกาศไม่ให้ใช้สินค้าไทย แต่การลักลอบนำสินค้าไทยออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านยังคงมีอย่างต่อเนื่องซึ่งแสดงให้เห็นว่าสินค้าไทยยังเป็นที่ต้องการและประเทศเพื่อนบ้านยังคงต้องพึ่งพาสินค้าจากไทยอยู่ไม่เพียงเท่านั้น ก่อนหน้านี้จะพบความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกองทัพที่มีการทำงานร่วมกันกับกองทัพเรือในการคุมเข้มเป็นพิเศษตามลำน้ำโขงกินพื้นที่ติดชายแดนลาวด้วยโดยพบว่า เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเพจกองทัพบกได้รายงานผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เดินทางไปยังสถานีเรือโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข.ของกองทัพเรือที่ปฏิบัติภารกิจเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยสปป.ลาวร่วมกันกับกองกำลังสุรนารีมาอย่างต่อเนื่องโดยได้พบปะพูดคุยกำลังพลขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนด้วยความทุ่มเทและเสียสละก่อนร่วมลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศทางน้ำเพื่อติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนตลอดลำน้ำโขงอย่างใกล้ชิดแสดงว่าอาจมีความเคลื่อนไหวของกัมพูชาเกี่ยวข้องทางชายแดนลาวด้วยซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับที่ช่องขุนกะเพราเคยออกมาเปิดโปงชี้เบาะแส ว่ามีกองทัพมดลักลอบขนสินค้าจากไทยลักลอบออกไปตามแนวชายแดนซึ่งไม่ได้มีเฉพาะที่จับได้ล่าสุดเท่านั้นแต่ยังมีตามบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ติดกับชายแดนลาวโดยลำเลียงผ่านภูมิประเทศลาวแล้วลงเรือที่ท่าเรือเถื่อนเมืองโขงก่อนจะส่งไปขึ้นที่ท่าเรือริมแม่น้ำโขงในเมืองสตรึงแตรงซึ่งทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับภาษีค้าขายอย่างถูกต้องหากสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องท่าเรือสตึงแตรงกัมพูชาจะพบข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อมูลของขุนกะเพราว่าจุดนี้เป็นศูนย์กลางโทรคมนาคมของจังหวัดสตึงแตรงที่มีความพลุกพล่านใช้ในการค้าขายระหว่างกัมพูชาและลาวรวมถึงการขนส่งผู้คนเป็นจุดที่อยู่ใกล้พรมแดนของสปป.ลาวโดยล่าสุดขุนกะเพราออกมาอัปเดตเรื่องนี้ว่าหลังจากที่ออกมาเปิดเผยชี้เบาะแสเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจสอบและเข้าไปจับกุมส่งผลให้ตอนนี้พวกกองทัพมดพยายามจะหาเส้นทางใหม่ปรับเปลี่ยนวิธีการโดยการส่งคนเข้ามาติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในฝั่งไทยบางคนในการซื้อสินค้าในฝั่งไทยแล้วนำสินค้าไทยผ่านชายแดนลาวก่อนส่งต่อจากชายแดนลาวไปสู่ชายแดนกัมพูชาเพื่อเข้ามาที่บ้านหนองนกเขียวของลาวพร้อมกับแฉว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้มันเป็นใครคนที่จากฝั่งเขมรประสานเข้ามาที่ฝั่งลาวคือหลานของฮุนเซนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในฝั่งเขมรส่วนฝั่งลาวที่จับมือร่วมกับหลานฮุนเซนก็คือลูกของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในฝั่งประเทศลาวรวมถึงหลานฮุนเซนคนนี้ยังมีเมียเป็นลูกหลานของผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวด้วย โดยพบความผิดปกติของหลานชายฮุนเซนที่มีการเข้ามาในประเทศไทยทุกเดือน เดือนหนึ่งหลายรอบ โดยบอกว่าเป็นการเข้ามาเพื่อติดต่อซื้อสินค้าในฝั่งประเทศไทย เดินทางมาโดยเครื่องบินส่วนตัว บินมาลงที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งสามารถเช็คเที่ยวบินได้ พร้อมทั้งหลานฮุนเซนยังมีการเช่าโกดังไว้อีกด้วย ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงที่มีคนไทยบางกลุ่มบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งไม่ได้มีแค่เฉพาะขบวนการลักลอบส่งสินค้าไทยไปกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังรวมไปจนถึงขบวนการลักลอบพาแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศไทยด้วย ที่มีคนไทยขายชาติเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยก่อนหน้านี้เพจหมีนาบอนเคยออกมาเปิดโปงว่าช่องทางธรรมชาติ 4 ตำบลสระแก้ว จ่ายแพงเข้ามามาก เตือนภัย ก่อวินาศกรรม แหล่งข่าวทหารหนักใจ ให้กำนัน ผู้ใหญ่ คนท้องถิ่นโปรดช่วยดูแลบ้านเมือง ซึ่งพบว่ามีประชาชนเข้าไปให้เบาะแสเพิ่มเติมจำนวนมาก ว่ามีคนไทยในพื้นที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมกับชี้เบาะแสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเช่น บ้านผักกาด บ้านแหลมก็ไม่แพ้กัน
ท้าทายดีนัก กันจอมพลังจัดให้เขมรร้องหิวไหนรถดูดส้วม เผยล่าสุดมีรถพร้อมไปชายแดนแล้ว เรียกได้ว่าท้าไม่ได้เลยค่ะสำหรับกันจอมพลังนะคะ และดูรอบนี้ท่าทางว่าจะเอาจริงค่ะ มีการโพสต์นะคะบอกว่าเขมรท้าทาย ร้องหิวไหนรถดูดส้วม กระทั่งล่าสุดค่ะ ก็มีรถดูดส้วมทักมาบอกค่ะว่าพร้อมเสิร์ฟถึงชายแดนเลยสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ ชาวเขมรเข้ารื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงที่บ้านหนองจาน หลังจากเกิดเหตุพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เผย ฝ่ายกัมพูชา บุกรื้อรั้วลวดหนามในพื้นที่อธิปไตยไทย โดยพบว่ากัมพูชาใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ และทำร้ายทหารไทย ยืนยันติดตั้งกลับคืนแนวเดิมแล้วด้านของกองทัพภาคที่ 1 อ้างเป็นความเข้าใจผิดของฝ่ายกัมพูชา ได้แต่ระวังไม่ให้บานปลายแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก เปิดเผยถึงกรณีที่ทางกัมพูชาดำเนินการรื้อรั้วลวดหนามในพื้นที่แนวชายแดน โดยยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง และกัมพูชาก็ใช้ประชาชนชาวกัมพูชาในการรื้อรั้วลวดหนามแทนการใช้กำลังทหาร ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดปกติ ลวดหนามที่ถูกรื้อเป็นแนวชั่วคราวที่กองทัพบกไทยติดตั้งเอาไว้ก็เพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวกองทัพบกก็ไม่สามารถปล่อยให้กัมพูชาดำเนินการรื้อรั้วลวดหนามได้ โดยในขณะนี้กองทัพก็ดำเนินการวางลวดหนามกลับคืนในแนวเดิมไปแล้ว เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งเร่งดำเนินมาตรการที่จำเป็นต่อไป เพื่อรักษาความมั่นคงและป้องกันเหตุการณ์ซ้ำ ทั้งนี้กองทัพบกก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างรอบคอบ โดยยึดหลักการรักษาอธิปไตยและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเป็นสำคัญ แต่ในส่วนของความวุ่นวายนั้นยังไม่จบค่ะคุณผู้ชม เมื่อคลิปความวุ่นวายในวันดังกล่าวนะคะ ที่บ้านหนองจานถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล คุณกันจอมพลังก็ออกมาโพสต์ Facebook ค่ะ ถึงวิธีการจัดการกับกัมพูชากลุ่มดังกล่าวนี้ ที่ออกมาสร้างความวุ่นวายบริเวณชายแดน โดยบอกว่าวิธีที่คุณกันเสนอนี้ไม่มีใครเจ็บตัวค่ะ และก็รับรองว่าไม่มีใครจะมากล้ายืนตะโกนใส่ทหารไทยอีกแล้ว ไปฟังคลิปกันสักนิดค่ะ
ผมขอเสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามแล้วก็แหกปากใส่ทหารไทย ควรใช้รถดูดส้วมพ่นของที่ไปดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้ว รับรองครับว่าหยุดแหกปากแน่นอน แล้วก็วิธีนี้เนี่ยไม่มีใครเจ็บใครเห็นด้วยบ้าง พิมพ์บอกที
หลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อวานนี้ค่ะ 26 สิงหาคม กันจอมพลังโพสต์อีกครั้งระบุว่าเมื่อคืนฝันว่าเขมรได้เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านหนองจาน แต่ว่าน้ำมันเหลืองๆยังไงไม่รู้ครับ ภาพนี้คล้ายกับในฝันเลยครับ แต่ว่าในฝันเนี่ยมีรถดูดส้วมประมาณ 5 คันได้ครับ และก็ได้คอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์ค่ะ บอกว่าในภาพนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าฝันจะเป็นจริงหรือเปล่า จากนั้นก็โพสต์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้อีกหลายโพสต์ด้วยกันค่ะ ได้แก่ มีรถดูดส้วมทักมาหาผมหลายคัน พร้อมไปชายแดน นี่ทุกคนจะให้เขมรได้ลิ้มรสกากใยของคนไทยจริงๆหรอ สรุปคือจะให้ผมไปจริงๆใช่ไหม กระเทียมเขมรก็เอาไม่อยู่นะบอกเลย แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าเขมรถ่ายคลิปท้ากันจอมพลัง ไหนรถดูดส้วมอยู่ไหน นี่ถือว่าพวกมึงเรียกร้องหิวกันนะ เรียกร้องคนไทยเองนะ ผมต้องการรถดูดส้วมอีก 10 คัน ของเต็มลำมาเลย อยากได้แบบหัวพ่นแรงๆ ใครมีของทักมาเลยครับ ซึ่งคุณกันจอมพลังเองนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์นี้อีกครั้งบอกว่า นี่ทุกคนเป็นพยานนะ มันเรียกร้องเองนะ แล้วอย่ามางอแงนะ คอมเมนต์ของคนไทยนะคะ ก็บอกกันว่าคุณกันครับ ประชาชนคนเขมรเขาไม่รู้เรื่อง เพราะโซเชียลโดนปิดกั้น สื่อโดนคุม คนต่อต้านก็โดนตุยไป ควรจะเอาแผนที่แนวเขตที่เขาล้ำมาทำเป็นโปสเตอร์ให้เขาดู แล้วก็เอาภาพความจริงติดเหมือนบอร์ดให้เห็น รับรองเกณฑ์คนหนีแน่นอนเลยไม่ต้องปะทะ บางคนนะคะก็บอกว่าจัดหนักๆๆๆเต็มๆไปเลยคุณกันจัดเลยค่ะตามคำเรียกร้อง อีกคนนะคะบอกว่ารีวิวมาเต็มๆด้วยนะพี่กันจอมพลังสู้ๆจ้าด้านของคุณกันนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะในคลิปที่ตัวเองพูดไว้นะคะถึงรถดูดส้วมเนี่ยโดยบอกว่านึกถึงตอนอ้าปากแล้วมันก็พุ่งเข้าปากพอดีแหม่เสียงนี่หวานเลย
จากสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เนื่องจากกลุ่มชาวกัมพูชาบางส่วนพากันจะเข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยขึงกั้นไว้เพื่อป้องกันการลุกล้ำ ทั้งยังมีการขว้างปาสิ่งของเข้าใส่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บแล้ว1นาย ขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสถานการณ์โดยเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ภายหลังเหตุการณ์ตึงเครียดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ล่าสุดสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงรายงานว่ากองกำลังทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ได้ดำเนินมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยและปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางไว้เพื่อยืนยันการรักษาอธิปไตยของไทยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้การประสานงานกับทุกฝ่ายได้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง จนทำให้สถานการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติ เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือประชาชนให้งดเว้นการเดินทางเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุในช่วงนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงและเอื้อต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมทั้งแสดงความขอบคุณต่อพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันชายแดน สถานการณ์ในปัจจุบันยังอยู่ภายใต้การดูแลของกองกำลังทหารอย่างเข้มงวดโดยมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกทางด้านฝั่งกัมพูชายังคงมีชาวบ้านยังนอนเฝ้าอยู่บริเวณรั้วตลอดทั้งคืนแต่ยังไม่มีการก่อความวุ่นวายใดๆ ต่อมาทางเพจ Army Military Force ได้โพสต์คลิปและข้อความบอกว่าเหิมเกริม เวลา 16:50 น.เขมรปักธงชาติกัมพูชาที่บนผืนแผ่นดินติดกับบ้านหนองจานข้อเท็จจริงพื้นที่ตรงนี้คือผืนแผ่นดินประเทศไทยตามหลักเขต และยังมีคลิปที่บอกด้วยว่าเขมรโหนทรัมป์ ปักธงชาติกัมพูชาเหนือดินแดนอธิปไตยของไทย ตามหลักแนวเขตประเทศที่แฮชแท็กบ้านหนองจานวันนี้ นอกจากนี้ทางเพจยังโพสต์คลิปขณะที่ชาวบ้านกัมพูชาลื้อสแลนสีดำของทหารไทยโดยบอกอีกด้วยว่าคลิปบันทึกเหตุการณ์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ทหารเขมรสั่งให้ชาวบ้านบุกรุกเข้าทำลายสแลนสีดำที่ทหารไทยได้ปิดกั้นไว้ บนผืนแผ่นดินไทยณ แฮชแท็กบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ล่าสุดวันนี้ ทางเพจอมรินทร์นิวส์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วีระสมความคิด ค้านให้เวลาเขมรอพยพภายใน 3-6 เดือนมันนานเกินไปลุกล้ำมา 30-40 ปีแล้วต้องออกเดี๋ยวนี้ทันทีไม่ออกก็ยิงเลย พร้อมกับแนบลิงก์รายการสดอมรินทร์นิวไว้ พร้อมหัวข้อตีเหล็กตอนร้อนชาวบ้านชายแดนสระแก้วแห่ร้องวีระเขมรขโมยที่ดิน ก็ไปชมคลิปเต็มๆได้ที่ YouTube ของช่องอมรินทร์ทีวี